สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องใหม่กันนะครับกับเรื่องข้าผู้เป็นอมตะตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย Let's go ตอนที่หนึ่งเส้นทางแห่งการฝึกตนขึ้นอยู่กับร่างกายและวิญญาณของแต่ละคนและเพื่อที่จะไต่ไปถึงที่สูงกว่าเดิมจะต้องทะลวงขอบเขตหลอมร่างกายรวมลมปราณสร้างแกนเปลี่ยนแปลงวิญญาณอมตะที่แท้จริง และข้าผู้นี้ฝึกตนมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะได้เป็นอมตะ เสี่ยเสิน เสี่ยเสินเจ้าปีศาจร้ายจงยอมแพ้ซะ เสี่ยเสินเจ้าได้ทำการฝึกวิสามานและทำให้เกิดความเสียหายที่ร้ายแรงบาปของเจ้านั้นจำเป็นที่จะต้องถูกกำจัด ถ้าพวกแกแค้นมากขนาดนี้ข้าก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องหลบหนีข้าไม่เคยทำอะไรที่ทำให้เกิดความเสียหายเลยด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะแค่ข้านั้นได้รับคัมภีร์นรกเก้าสันนิรันดร์ผู้ฝึกตนขอบเขตอมตะถึงกับต้องมาหาข้าด้วยตัวเองเลยเหรือนี่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นข่าวลือที่เจ้านั้นได้บรรลุความเป็นนิรันดร์แล้วแต่เจ้าก็ไม่สามารถหนีไปจากนิกายธรรมะทั้งแปดไปได้หรอก ความเป็นนิรันดร์เหรอ <laughs> ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าข้าได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งข้าจะไปตบหน้าพวกฝ่ายธรรมะและทำลายพวกแกให้สิ้นซาก แย่แล้วมันใช้วิสามารสวรรค์มันกำลังจะระเบิดตัวเอง เฮ้อ นี่มัน ส่วนพักผ่อนที่ข้านั้นได้สร้างเอาไว้เมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว ในภูเขาตงโหยในโลกตงหวูนี่ เมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว ในตอนที่เรานั้นอยู่แค่ขั้นรวมลมปราณเราได้รับวิชาระดับสูงจากโลกเบื้องบน คัมภีร์นรกเก้าสันนิรันดร์โดยบังเอิญ เพื่อที่จะฝึกฝนวิชาหนึ่งจะต้องละทิ้งร่างกายเก่าและสร้างขึ้นมาใหม่ เรียกว่าร่างอมตะ และจึงจะฝึกฝนวิชานี้ได้ แต่วิชานี้มันยังไม่สมบูรณ์และมีข้อจำกัดมากมาย แม้จะปรับแต่งไปแล้วก็ตาม แต่ในตอนนั้นเรายังเด็กและมีอายุขัยที่เพียงพอ ดังนั้นเราจึงไม่ได้ลังเลและตัดสินใจ สร้างส่วนนี้เพื่อฝึกวิชานี้โดยเฉพาะ อย่างไรก็ตาม เป็นเพราะว่าวิชาที่เราฝึกนั้นเป็นหนึ่งในวิชามาร เราจึงถูกตามล่าโดยเหล่านิกายธรรมะ โชคดีที่แผนสำเร็จ เสี่ยเสินได้ตายลงไป หลังจากนี้ไป ข้ามีนามว่าเจี้ยเสิน ด้วยร่างกายอมตะใหม่ ถ้าชีวิตนี้ข้าไม่สามารถมีชีวิตเป็นนิรันดร์ได้ ข้าได้พังทลายและกลายเป็นฝุ่นแน่ และเจ้าพวกนิกายธรรมะทั้งแปดรอข้าก่อนเถอะ ตอนนี้ร่างกายอันนี้ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยคัมภีร์นรกเก้าสันนิลานแล้ว ระดับขั้นวิญญาณกลับมาอยู่ที่ขั้นที่สร้างแก่น แต่ว่าเสียพลังทั้งหมดที่เราฝึกฝนมา อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่เรานั้นยังมีความทรงจำในการฝึกตนอยู่ ในครั้งนี้เราก็จะฝึกได้เร็วขึ้นยิ่งกว่าเดิม และก็มีพื้นฐานที่แน่นขึ้นกว่าชีวิตก่อนที่แล้ว แต่ในร่างกายนี้มันยังมีส่วนที่เป็นอันตรายเหลืออยู่ หือ ฮ่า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  นี่เป็นครั้งแรกเลยแฮะที่เห็นคนอยู่ในบ้านเก่าๆแบบนี้ บางทีเขาอาจจะเป็นเด็กหนุ่มที่ถูกทอดทิ้งโดยสตรีโสมงามก็ได้นะครับ อย่างนี้นี่เองในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา เรานั้นได้ทิ้งบ้านหลังนี้มา และมันก็ได้กลายเป็นลังโจร คนอื่นๆนั้นเป็นคนธรรมดา แต่หัวหน้านั้นมีร่างกายอยู่ระดับหลอมร่างกายขั้นสอง ค่อนข้างยุ่งยากแฮะ ส่งของมีค่าทั้งหมดมาซะ ไม่งั้นแกตายไอ้หนุ่ม หนุ่มน้อย แกคิดอะไรของแกอยู่นะ ถึงได้เดินเข้ามาในที่แห่งนี้กัน ปล่อย ตอนที่สอง แกกล้าดีเหมือนกันนี่ <laughs> โจรภูเขาพวกนี้มันทำเหมือนกับว่าชีวิตของคนนั้นไม่มีค่า แม้ว่าจะให้ของไปหมดแล้วก็ตาม ก็จะไม่ปล่อยและฆ่าทิ้งอยู่ดี ในตอนนี้ระดับร่างกายของเรานั้นไม่ต่างจากคนปกติ ดังนั้นเราจึงต้องหาช่องโหว่และจัดการมันให้ได้ภายในครั้งเดียว ฮึระยะนี้มันหลบไม่พ้นแน่ ผู้ฝึกตนขั้นหลอมรวมร่างกายที่ฝึกมาแค่ผิวหนังและกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆนั้นมันไม่ได้ถูกฝึกมาด้วย ดังนั้นจุดพวกนี้ก็ไม่ได้ต่างจากคนธรรมดามากนักหรอก แค่จิ้มเบาๆไปหนึ่งที พวกแกคิดว่าพวกแกเจ๋งมากหรือไง นะนั่นมันวิสามานหนีแล้ว คนอย่างพวกแกสมควรตาย ในเมื่อพวกแกมาหาเรื่องกันก่อน มันก็ช่วยไม่ได้ ในโลกแห่งนี้นะมีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ หลังจากที่ดูดซับพลังของขั้นหลอมรวมร่างกายระดับสอง คัมภีร์นรกเก้าสันนิรันดร์ก็ช่วยทำให้ระดับขั้นร่างกายของเรานั้นเป็นขั้นหลอมรวมร่างกายระดับหนึ่งแล้ว ถ้ามีพลังนี้ในอนาคตก็คงจะสะดวกสบายขึ้นกว่านี้อีกสินะ เสื่อมต่อทุยเสื่อมกราบ คัมภีร์นรกเก้าสันนิรันดร์ไม่ใช่แค่วิชาระดับสูงแล้ว แต่มันเป็นวิชาในตำนานเลยต่างหาก ร่างกายอมตะนี้แค่เลือดเพียงไม่กี่หยดก็สามารถต่ออวัยวะที่ขาดกลับมาติดกันได้เหมือนเดิมแล้ว แถมยังไม่พอ ความเร็วในการฝึกของเรานั้นยังเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าจากชีวิตก่อน และพลังของเรานั้นก็จะมากกว่าผู้ฝึกตนคนอื่นในระดับเดียวกันด้วย เมื่อเราไปถึงระดับเปลี่ยนแปลงวิญญาณอีกครั้งละก็ เวลานั้นจะเป็นเวลาตัดสินของพวกแกไอ้พวกเฒ่าจากนิกายธรรมะ แต่ตอนนี้หนทางนั้นยังคงอีกยาวไกล ก่อนอื่นเราไปรับแขกกันสักหน่อยดีกว่า โอ้ เอ๋ หลอมร่างกายระดับเก้าตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าจะสู้เธอไหวหรือเปล่า ตัดสินจากสุดที่ใส่แล้วคงจะเป็นคนจากนิกายธรรมะ บางทีเราอาจจะใช้งานเธอได้ เจ้าเป็นคนฆ่าพวกโจรร้ายพวกนั้นงั้นเหรอ ใช่แล้ว พวกมันบุกเข้ามาในบ้าน และก็มาโจมตีข้าก่อน ข้าก็เลยฆ่าพวกมัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่เลย พวกมันสมควรโดนแล้ว ข้าเจ้าหลิงฝูเป็นศิษย์จากนิกายปีหลิง ข้านั้นมีภารกิจมาจับโจรพวกนี้น่ะ ข้าเจียเสิน ข้านั้นมาจากภูเขาตงโหยเมื่อสิบปีที่แล้ว ข้านั้นได้ถูกรับเลี้ยงเข้าเป็นศิษย์ของผู้ฝึกตนพเนจรคนหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้อาจารย์ของข้านั้นถูกพวกโจรร้ายฆ่าและมันนั้นน่าอับอายที่ตอนนั้นข้านั้นมีพลังไม่มากพอที่จะต่อกรกับพวกมัน ภายหลังข้านั้นจึงมาแก้แค้นให้กับอาจารย์ของข้า ข้ามีแผนที่จะกลับไปไหว้เคารพอาจารย์ที่ภูเขาอยู่ แต่ก็มาเจอกับพวกโจรพวกนี้เขา ข้าเข้าใจแล้ว <laughs> ฮิฮิง่ายสมาร์ท เพื่อนฝึกตนเจี้ยเสิน ในเมื่อเจ้ามีพรสวรรค์ในการฝึกตนแบบนี้ เจ้าอยากจะมาเข้านิกายปีหลิงไหม ข้ารอเวลานี้อยู่เลย แต่นิกายปีหลิงในบรรดาคนที่มาปิดล้อมข้าในตอนนั้น มีตาแก่คนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าปีหลิง และมันนั้นก็ถูกฆ่าโดยเราไปแล้ว หรือว่านี่จะเป็นอาณาเขตของมัน <laughs> ในเมื่อศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดมันหายไปแล้ว นี่มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดไปเลย ทรัพยากรในการฝึกตน ทักษะและวิชาต่างๆ ให้พวกมันได้รู้กันไปเลยว่า มาหาเรื่องเราแล้วจุดจบนั้นจะเป็นยังไง ก่อนจะมีจุดจบ ท้องก็ร้องไปหนึ่งกลุ่มฮะ โอ้ย หิวข้าว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้าผู้เป็นอมตะตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะนะครับสุดท้ายนี้ต้องกราบขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ